Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright.
สวัสดีครับพี่ๆน้าๆน้องๆนักตกปลาทุกๆท่านครับพบกันอีกเช่นเคยกับ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติครับ วันนี้มาเยี่ยมบ้านเกิดจังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้จะมา ลองตี เหยื่อปลอมดูครับผมเมื่อกี้ลองตีไป แถวนู้นครับสระหนึ่งครับ ไม่กัดนะครับผมเดี๋ยวมาดูอีกหมายหนึ่งนะครับผมว่า จะมีตัวกัดหรือเปล่าเขาบอกว่าปลาช่อนค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเขาจะสูบน้ำออกเอาปลาแล้วนะครับผมวันสองวันนี้เราเดี๋ยวเราลอง มาชิงตีเล่นดูก่อนครับกับเหยื่อสะออนนะครับผม เหยื่อกบน่ารักน่ารักนะครับผม คอยติดตามรับชมว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผม หมายธรรมชาตินะครับหมายทุ่งนาของนานานะครับเดี๋ยวมาคอยติดตามรับชมครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่าถึงหมายแล้วนะครับผมโอ้ หมายก็สวยอยู่นะครับแต่หญ้าค่อนข้างเยอะเขาว่ามีปลาช่อนค่อนข้างเยอะนะครับดูว่าจะกินหรือเปล่าครับ กับกบสะออนนะครับดูว่าจะได้ผลหรือเปล่าคอยติดตามรับชมครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่า หายากครับแถวๆนี้ครับ ตามทุ่งนานะครับผมโอ้ พื้นที่หญ้าเยอะไปหน่อยเขาว่าจะลงสูบกันอยู่ดูดกันอยู่นะครับ เห็นว่าปลาช่อนเยอะเดี๋ยวมาคอยติดตามรับชมครับ ว่าจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับผมสายหน้า60ปอนด์ครับผม แล้วก็สายลีดนะครับ ถัก4นะครับผมPE 2ถัก4นะครับผมอันนี้ใช้เล็กหน่อยครับคอยดูครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่าเดี๋ยวคอยมาดูว่าเมื่อกี้ลองลงไม้แรกไปนะครับมีกัดอยู่นะครับผมคอยดูนะครับว่าจะมี กัดอยู่หรือเปล่านะครับผม โอ้เสียดายนะครับผมโอ้เมื่อกี้อยู่นะครับแต่ เอาไม่ขึ้นนะครับผมพอดีมันติดหญ้าเยอะนะครับผมเมื่อกี้เดี๋ยวลองดูต่อครับผมคอยดูครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่าเสียดายติดหญ้านะครับเมื่อกี้ครับ เงียบกัดอยู่เรื่อยๆนะครับผมแต่ไม่ติดนะครับหญ้าเยอะนะครับผมเดี๋ยวคอยดูเรื่อยๆครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ
ครับผม
แดดร้อนไปหน่อยนะครับผม โอ้ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะครับ มีกัดอยู่นะครับไม่ติดนะครับ เปลี่ยนเหยื่อหลายตัวแล้วนะครับนะเดี๋ยวลอง กบแก้คันนะครับผมโอ้ ครับผม จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับย้อนแสงนะครับผมเดี๋ยวลองดูครับว่าจะมีกัดหรือเปล่านะครับ เหมือนจะกัดอยู่รอบสองรอบนะครับไม่อยู่ เงียบไปเลย ครับผมนั่นฮะเดี๋ยวต้องถ่ายคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวติดตามช่วงท้ายนะครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่าพอดีแบตหมดนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับกับ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติใน EP ที่147ครับผม เดี๋ยวมา ดูภาพรวมตอนจบนะครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผมตอนนี้แบตเตอรี่หมดแล้วนะครับผม ต้องจากลาเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวมาสรุปช่วงท้ายว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะครับผมสวัสดีครับ